ชั้นสามนะพี่น้องก็ ป่าหลายครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกงามๆ โอ้ยสาย ครับพี่น้องงามบ่ นี่ชั้นสามด้วยเนี่ย พอทัน ถึงชั้นสี่ด้วยเนี่ยแค่ชั้นสาม เขาบอกว่ามีเจ็ดเจ็ดชั้นเลยครับพี่น้อง แต่มันเฮ็ดถนนดีแล้วมันบ่ เป็นอย่างมันมันเบิ่งแบบย่างง่ายกว่าแต่ก่อนคันเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันสูงคัก แต่ซุมื้อน่ะบ่สูง ซุมื้อเนี่ยมันเป็นแบบว่ามันเฮ็ดทางมาดีครับพี่น้อง มันเฮ็ดทางมาดีมันก็เลยเบิ่งบรรยากาศดูดีดูหยังนะครับพี่น้องเนาะ คนก็ชอบมาถ่ายรูปหลายอยู่ครับพี่น้องบรรยากาศงามๆเนี่ยเป็นป่าเนาะ เป็นเขา นี่แหละครับพี่น้องกันแบบว่าที่ว่าน้ำตกมัน น้ำมันค้างอยู่ข้างบนนั่นแหละก็คือคืองงคือกันนะน้ำมาจากไสครับพี่น้อง น้ำมาจากไสคือมีน้ำตกไหลลงมาจากสีงงบ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือแบบน้ำแบบบ่น่าเชื่อว่าจะมีน้ำไหลลงมาแบบนี้เนาะ บ่น่าเชื่อครับ เบิ่งแล้วก็โอ้ ต้องมาเบิ่งกับเจ้าของครับพี่น้องบรรยากาศจังซี่น้ำตกมัน บอกบ่ถือคือกันว่างามอีหลีครับนี่งาม สวยงามอีหลีครับพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าคนสิบ่หลายเห็นข้างนอกคนน้อยๆ พอเข้ามาแล้วว่าคนหลาย พอเข้ามาข้างในแล้วคนหลายเลยครับพี่น้องข้างนอกตอนมานะมาคนบ่หลายเลยครับพี่น้อง แต่ตอนนี้คนหลายครับ ป่าก็หลายครับพี่น้องป่า เนี่ยครับพี่น้องไปเล่นแค่นี้ได้ครับพี่น้อง ไปเล่นไปอาบได้ กัน ต้องใส่ชูชีพแล้วครับพี่น้องครับพอใส่ชูชีพเขาบอกให้ลงเล่น คันบ่ใส่ชูชีพเขาบอกให้ลงเล่นต้องใส่ชูชีพถึงสิลงเล่นได้ นี่นะ ถ้าเบิ่งเดี๋ยวจักหน่อยนี่เด็กน้อยสิลง ถ้าจังใดก็มาติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เดี๋ยวค่อยต่อเอา
ก่อนถึงจะไปชั้นสามพอ
พี่น้อง โอ้ชั้นสี่สูงคักพี่น้อง สูงเลยนะสุดยอดอ่ะเดี๋ยวสินับขั้นจะขันเนาะพี่น้อง สินับขั้นกันไปเรื่อยเลย ว่าจะขัน
ขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
แต่ก่อนทางมันบ่เป็นแบบนี้แล้วเขาบ่เฮ็ดทางให้จังซี่แหล้วครับพี่น้องก็เลยบ่ขึ้นบ่ได้ แต่ก่อนน่ะต้องใส่เล็บ จิกเอา ใส่เล็บจิกขึ้นเอาแต่ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดบันไดให้อย่างดีเลย ไป <laughs> ขึ้นชั้นสี่เด้อครับพี่น้อง ประเด็นมันก็คือชิดซ้ายนะปอนเอ้ยพอดีมีคนเดินลง
พี่เฉียงบนพื้นเมืองต้องเดินบนดิน
เดินลงอาจจะลำบาก
เขามีคนลงนะพี่วันระวัง
มีคนลงไงก็เดินเดินช้า มีคนลงครับพี่น้อง
แล้วก็ลูกพี่โยลูกใครพี่โยบ้านเขามันชันขึ้นเรื่อยๆดึงมังเลย
ไม่ใช่คนอื่นไม่
เดี๋ยวมันชันขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้ คนบ่เคยย่างเลยก็ย่างหนักเด้อครับพี่น้อง สูงอีหลีครับพี่น้อง
เอ้ยเอาฉัน
โอ้ คุณนะพี่น้อง ลูกๆปล่อยทิมแล้ว ปล่อยให้พ่อย่างอยู่คนเดียว โอ้ย ลูกทิมพอแล้วเด้องานนี่ <laughs> ลูกทิมพอแล้วเด้องานนี่ <laughs> โอ้ยนึกว่าทิ้งพ่อล่ะ โอ้ย
อยู่ชั้นเลย
<laughs> เหนื่อยคือกันละ เวลาลงลงดีๆเด้อเดี๋ยวสิลม โอ้เหนื่อย หนึ่งเมื่อกี้ก็ช้าช่วงที่เขา ช่วงที่รอคนขึ้นนะ
ถ้ามันต่อเนื่องมันไม่เท่าไหร่หรอก
มันช่วงที่รอรอรอคนขึ้นไง มีคนแก่เดินขึ้นไม่ไหวหรอกคนเมื่อกี้ ตอนลงนะยากกว่าตอนขึ้นนะ
รออะไรอ่ะ เลย
อ่านเอาเด้อพี่น้อง
ก้าวแรกเริ่มต้นด้วยจิตสำนึก
เหนื่อย อ่านเอาเด้อพี่น้องมันเหนื่อยแห้ง อ่าน อ่านเอา มันเหนื่อย สั่นเลย สั่นซีสั่นเลยพี่น้องโอ้ ลุ่นคัก ลุ่นคักพี่น้องเอ้ยสั่นซีเนี่ยขึ้นสูงคักแล้ว ยอมยอมเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยโอ้บ่เบิ่งบรรยากาศมองนี่พี่น้อง โอ้ยสิได้มองนั่งแล้วเด้อนี่ บ้าติโต งามคักครับพี่น้อง โอ้นั่งก่อน อู้แนมมาเห็นบังเขื่อนเลย นั่นเป็นน้องเขื่อนแล้วพี่น้องเขื่อนที่ไปขึ้นนู้นจุดฝุ่นครับเขื่อนที่ไปเมืองเหนือเขื่อนศรีนครินทร์นะครับอยู่ทางพูน เวลาเฮามามาทางเหนือเหนือเฮามาเขานี่ พูนผงผุนของเขื่อน โอ้ย หายใจลึกๆก่อน โอ้ เหนื่อยครับพี่น้อง บ่เคยว่าสิขับรถไหวบ่เนาะขากลับนี่
โอ้ยระวังรถนะไปนะอย่าไปโดนไอ้
นั่งพักก่อนเด้อ
ให้อยู่ตรงรั้วปูน
นั่งพักก่อนพี่น้อง
ได้
ใจเย็นๆก่อนเด้ <laughs> สันซีพี่น้องเดี๋ยวก็สิขึ้นสันหาเด้อบัดนี้ ขึ้นไว้บ่ไว้ก็ถ่าติดตามนะพี่น้องเด้อ ส่วนคลิปเนี่ยเดี๋ยวสิลงให้ทีหลังเด้อครับพี่น้องเพราะว่าบ่มี เอ่อเน็ต มีอยู่แต่มันเน็ตมันลงบ่ได้ครับพี่น้อง ต้องไปลงอยู่บ้านเย็นๆมาละ คลิปนี้ก็ เย็นๆมาตาสิไปลง แล้วก็มื้ออื่น มื้อนี้ก็ อาจจะถ่ายไว้ซื่อๆโอ้ย ขึ้นแล้วพัดลงอีก ขึ้นแล้วก็ลงอีกพี่น้อง บ่จับดอกมันแค่นิดหน่อยลูกมันไม่ได้ว่า หันมันสั่นก็จังใดก็โทษทีเด้อครับพี่น้องกล้องผมมันบ่แม่นมันกันสั่นบ่ได้ เพราะว่าตั้งยางลงไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่ากล้องอาจสิสั่นแน่ นี่ก็ หน้าผาสั่นอันตรายเลยนี่ มันถนนลื่นน้ำยังน้ำนะครับมีฝนอันนี้ดีบ่มีฝนครับพี่น้อง บ่มีฝนก็เลยกลายมามัน เฮ็ดให้เฮาเนี่ยย่างง่าย คันมีฝนนี่โอ้ยยากแล้วครับพี่น้อง นี่ก็มองน้อยๆบ่ให้ลงครับพี่น้องเขาเอากันไว้ มองใดเขาให้ลงเนี่ยเขาสิบ่กัน มองใดเขาเอาเสือก แอแดงเขากันไว้เนี่ยก็คือบ่ให้ลง เบิ่งหายใจคือสิบ่ไหวในแต่ก็ไหวครับสู้ครับสู้ เห็นหายใจแบบสี่ก็สู้เด้อครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อ มื้อนี้ก็ มื้อสามสิบเอ็ดเนาะสิ้นปี ก็จังไดก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขึ้น คือได้ขึ้นมาเนี่ยล่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวต่ออีกคลิปสวัสดีครับ